แซ่อึ้งคืออะไร อึ้งในอักษรจีนแปลว่าสีเหลือง อีทอยเปียวเตี่ยหวังเอี้ยง ขวางลักกะหวังตี ซึ่งเป็นตัวแทนของความรุ่งเรือง อำนาจและจักรพรรดิ จากอุยแซซี อึ้งปีสี่อุยจะไกกิ๊กเซี่ยงไกแซซีสิวเก่าเจียวเต้งเสียหวยตีจุงเก๋ง ในฐานะแซ่อึ้งจึงถือเป็นแซ่มงคลที่ได้รับความเคารพจากชนชั้นสูง อึ้งแซ่คิงหวังเออถวังสวยตังไกหวังตี แซ่อึ้งมีต้นกำเนิดมาจากจักรพรรดิในตำนาน ซึ่งคนจีนเรียกว่าหวังตี อีไกเอาต่อปีจิมเม้งอุยตีลี่ อุยเออหิงกิมโอปักแสไกอึงกอก ลูกหลานของท่านได้รับแต่งตั้งให้ปกครองดินแดนในเมืองหวง ซึ่งอยู่ในมณฑลหูเป่ยปัจจุบัน จูกิม อึงแสสีฉวงกิ้วจับได้จวยเสียวกีไก่แซ่ซีจือเจก ปัจจุบันแซ่อึงเป็นหนึ่งในสิบแซ่ที่มีคนใช้มากที่สุดในโลก อึงแซ่หนังสือจูเอียวปุงปูต่อเกิงตัง ฮกเกียง ไหน้ำอีขิบตงหนำอะกักดี ผู้คนแซ่อึ้งส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในกวางตุ้ง ฮกเกี้ยน ไหหลำ และทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เฮอตอแกจอกต่อเสียงเงียบ กาเอียวกะอุยเลี้ยวเนี้ยฮกฮวักคุยต่งเอียวจักเอง หลายตระกูลมีบทบาทสำคัญในธุรกิจ การศึกษาและการแพทย์ แจ๊หลี่สี่เหลงเกียชูแปะเก๊กหุกเบียว อิ๋วอึงไตกวางจูเชี่ยตัวเหนียเกียงเจ้า สถานที่แห่งนี้คือศาลเจ้าพระหยกขาว จังหวัดสมุทรสาคร นำสร้างโดยดรแสงชัยโสตถีวรกุล และคณะผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งท่านดรแสงชัยก็แซ่อึ้งเช่นกัน